สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ ชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วง 1-15 มีนาคมนะครับ จะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ กับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงเดือนมีนาคม ดาวหลายดวงย้ายนะครับโดยเฉพาะสิ้นเดือนดาวพฤหัสบดีจะยกเข้าสู่มุมลาภะให้กับดวงชะตา แล้วก็ดาว อาทิตย์พุธศุกร์ นะครับสามดวงนี้นะครับก็จะมีการยกย้ายราศี ดาวพุธจะยกย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมนะเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนภพคู่ศัตรูแต่เป็น ความหมายเรือนนั้นที่ดี ชาวลัคนาราศีเมษในด้านของการงาน ในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะหยิบจับทำอะไรต่างๆทางการงานนะยังไปได้นะครับยังไปในทางที่ดี นะเพราะว่าดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนการงาน นั่นหมายถึงว่าสติปัญญาในการทิ่มแทงกับปัญหาหรือการทำกิจกรรมใดๆทางการงานคุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี บางท่านอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของงานนะครับน่าเป็นช่วงที่สติปัญญาในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆนั้น นะครับ จะสามารถตัดสินใจได้ถูกคิดถูกวางแผนถูก ดาวยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะวางแผนทางการเงินคุณจะคิดเรื่องเงินคุณจะพยายามทางการเงิน ช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณวางแผนเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเหตุใดๆก็ตามนะครับ อีกในหนึ่ง ในช่วงเดือนนี้จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีเหตุแห่งรายจ่ายมีกิจกรรมที่ต้องจับจ่ายออกไปท่านใดที่มีแผน รออยู่แล้วนะครับก็จับจ่ายออกไปจะแก้เคล็ดดวงชะตา ไม่เช่นนั้นนะครับ จะมี แต่การจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะรายจ่ายเก่าๆรายจ่ายไปกับของเสียหายแม้กระทั่งมันยังแปลว่าคุณมีโอกาสเสียเงินไปกับการรักษา การซ่อมแซมหรือเสียเงินไปกับการเดินทางไกลหรือซื้อยา นะครับหรือเป็นลักษณะของ ซื้อยาให้กับตัวเราเองหรือคนใกล้ตัว นะครับเป็นลักษณะของที่มันพังแล้วต้องซื้อทดแทนเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษ คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของลาภผลรายได้นะครับทำอะไรต่างๆผลประโยชน์และ สิ่งต่างๆยังตกเข้ามาสู่ตัวคุณ ในด้านของการเงินดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระศุกร์นั้นโคจรเป็นปฐมเกณฑ์อยู่นะครับในช่วงเดือนมีนาคมชาวลัคนาราศีเมษ ที่มีรายได้พิเศษหรือทำมาหากินเป็นลักษณะของกิจการของตน หรือเป็นลักษณะของ งานที่มี รายได้เป็นลักษณะของ เป็นนายหน้านะครับกินเปอร์เซ็นต์จากการขายคอมมิชชั่นต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดีมากขึ้นนะครับเพราะดาวการเงินนั้นโคจรโดดเด่นมากนะครับชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่ดีในการก่อเงินในการก่อทรัพย์การเงินการทองในเรื่องของ income จะเป็นไปในทางที่ดี นะเน้นย้ำว่าโดยเฉพาะท่านที่มีช่องทางที่สามารถเพิ่ม รายได้ได้ นะครับไปสร้างไปก่อไปทำช่วงดวงดาวขาขึ้นจะเกื้อกูลในเรื่องของเงินทองทอง ให้สำเร็จ ตามใจมุ่งมา่ปรารถนา หรือท่านใดรอการอนุมัติทางการเงิน รอการกู้ยืมรอการหยิบยืมรอการช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใด มีโอกาสได้รับมานะครับ อีกในหนึ่งจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้เงินง่ายๆแม้ไม่อยากได้มีคนเอาเงินให้คุณ หรือไปตกลงเจรจาอะไรบางอย่างทางการเงินจะได้ผลประโยชน์บางอย่างทางการเงินเข้ามาสู่ตน มันยังหมายอีกในหนึ่งว่า ท่านใดที่รอการลงทุนเอาเงินไปลงทุน นะครับเป็นช่วงที่คิดถูกตัดสินใจถูกด้วย ในช่วงประมาณสักวันที่19มีนาไปจนถึงปลายเดือน ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะ ได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆหรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัวได้เป็นของหรือได้เป็นตัวเงินก็ได้ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าเงินที่ไม่เคยได้ จะได้มาเงินที่ไม่ใช่รายได้ประจำหรือเงินที่ไม่เคยได้บ่อยๆจะได้เข้ามาในมือ หรือแม้กระทั่งว่าจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัวบางท่านนั้นจะได้เงินจากเพศตรงข้าม นะก็ได้นะในดวงชะตา เป็นลักษณะที่ว่า คุณมีโอกาสใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมหรือได้เงินบางอย่างที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆบางอย่างเข้ามาสู่ตนหรือต้องใช้เงินบางอย่างไปแบบลับๆไม่เปิดเผย ไม่บอกให้ใครล่วงรู้แม้กระทั่งคนใกล้ตัวแบบนั้นก็เป็นไป แต่ดาวการเงินยังโคจรโดดเด่นนั่นหมายถึงว่า แม้รายจ่ายเยอะนะครับต้องมีเงินเข้านะในดวงชะตาของคุณ สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำต่างๆนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายนะครับอยู่ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวในช่วงเดือนนี้ ดาวประจำตัวยังไปอยู่ในเรือนคู่มิตรนั่นหมายถึงว่าทำอะไรต่างๆคนยังจะสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ช่วงนี้ต้องระวังนะจะเฉาง่าย เรื่องของคุณที่ไม่ดี หรือดี จะมีคนรู้จักเรื่องราวของคุณมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าพยายามอยู่ในสิ่งที่ดีนั้นไม่เช่นนั้นเรื่องราวที่ไม่ดีจะถูกเอาไปนินทาและโด่งดังได้ง่าย นะชาวลัคนาราศีเมษต้องระวังเรื่องฉาวโฉ่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะครับพยายามอย่า นะครับปกปิดนะต้องปกปิดอย่าไปเอาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นหรือของตัวเองเนี่ยไปพูดให้อีกคนฟังนะครับไม่เช่นนั้น จะถูกเปิดเผยได้ง่ายอีกประการหนึ่งชาวลัคนาราศีเมษจะมีโชคจากมิตรสหายเพื่อนฝูง connection เครือข่าย นะนั่นหมายถึงว่าจะได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือดีๆหรือได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่กลุ่มคนใหม่สังคมใหม่ อีกในหนึ่งมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่มีอุปสรรคต่างๆหรือมีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีความถ้ามีหรือมีศัตรูถ้ามีจะเป็นลาภนั่นหมายถึงว่าคุณจะสามารถคลี่คลายแก้ปัญหาต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นถ้าเคยมีปัญหากับใคร กับคนใกล้ตัวกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานคุณไปไกล่เกลี่ยไปเคลียร์ในช่วงนี้กับ เคลียร์ได้ แม้กระทั่งมีปัญหากับคนรัก ในช่วงเดือนนี้ถ้าคุณเคยมีปัญหาคุณไปคุยไปไกล่เกลี่ยนะครับพอมีโอกาสที่จะย้อนกลับมา ช่วงนี้คนรักของคุณจะจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษนะครับในด้านของความรักนั้นนะครับดวงชะตาบอกว่านะครับคุณจะ โดนจ้องจับผิดหรือมีเรื่องให้ขัดผลประโยชน์หรือมีเรื่องให้แบบทะเลาะกันในเรื่องของเงินหรือในเรื่องของรายได้หรือแปลว่ามีเรื่องให้ขัดแย้งกันในผลประโยชน์บางอย่างหรือแม้กระทั่งคู่ของคุณเจ็บป่วยแบบนี้ก็ได้หรือมีเหตุเรื่องไม่เป็นเรื่องให้ต้องทะเลาะกันขัดแย้งกันแต่คุณจะได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือดีๆบางอย่างจากเพศตรงข้ามนะในดวงชะตา มันยังหมายอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีแฟนเด็กหรือได้กินเด็กหรือมีรักต่างอายุมันยังหมายว่าอยู่กันแบบเพื่อนหรือมีเพื่อนมาจีบ หรือมีคนเอาความสนิทชิดเชื้อแบบเพื่อนแบบคนใกล้ตัวเข้ามาคุยกับคุณหรือตัวคุณเอาความสนิทชิดเชื้อเพื่ออยากคุยกับใครบางคน ช่วงเดือนนี้ราศีเมษจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับมีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าใกล้ศาสนาได้กราบไหว้สวดมนต์ขอพรหรือไปเจอกลุ่มคนเก่า connection เก่าเพื่อนฝูงเก่าญาติเก่าหรือใครที่ไม่เคยได้เจอนานๆนะกลับได้เจอแบบคาดไม่ถึง นะครับแม้กระทั่งดวงบอกว่า จะได้ไปทำบุญ นะจะได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดี นะครับชาวลัคนาราศีเมษมีตัวเลือกนะมีโอกาสเกิดตัวเลือกเข้ามามีโอกาสเกิดสัมพันธ์ลับๆแบบไม่เปิดเผย ในช่วงประมาณสักวันที่หลัง 19 มีนาไปจนถึงปลายเดือนชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะมีเหตุบางอย่างบางประการให้คุณเจอใครบางคนมีสัมพันธ์ลับๆไม่เปิดเผยหรือท่านใดทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักจะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลช่วยเหลือดีเป็นพิเศษในช่วงปลายเดือนนะครับ นะให้เข้าหาอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวันนี้สวัสดี